Let's say this is my 1,000 baht, okay?
เอาละครับนี่คือเงิน 1,000 บาทนะครับ
Let's say this is mine.
ก็บอกว่าเป็นของข้าพเจ้าเอง
And if I say that, I will give it to you, would you raise up your hand?
ถ้าบอกว่าจะให้กับพวกเราพวกเราจะยกมือไหม
Okay, who wants this?
ใครอยากจะได้ยกมือ
Come on, I know you want it. Raise up your hands.
มีใครอยากได้
Okay, 1,000 baht, right?
1,000 บาทนะ ครับ
How about if I crumple this?
แต่ถ้าขยำมันนะครับ
You still want it?
อยากจะได้ไหม
If I put it on the floor and I step on it, it gets dirty.
ถ้าใส่ทิ้งแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบแล้วยังอยากจะได้อีกไหม
You still want it? Raise up your hands. I don't see any hands.
มีใครอยากจะได้อีก
Okay, still, now you've learned a valuable lesson.
ก็เอาละพวกเราก็เรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่าง
No matter how much I did,
ถึงแม้ว่าเราจะทำอะไรข้าพเจ้าเองจะทำอะไรกับเงิน
to the money,
1,000 บาท
I crumpled it, I dropped it on the floor.
ขยำมันจะทิ้งลงกับที่พื้น
You still wanted it.
พวกเราก็ยังคงอยากจะได้มัน
Why?
ทำไม
It did not decrease in value.
เพราะว่าไอ้คุณค่ามันก็ไม่ได้หายไปถึงแม้จะถูกขยำหรือถูกเหยียบย่ำ
It's still worth 1,000 baht.
มันยังคงมีค่า 1,000 บาทนะครับ
Well, many times in life,
ในชีวิตของพวกเราหลายครั้ง
we're dropped, crumpled, and ground to the dirt
บางทีอาจจะถูกขยำบางทีอาจจะถูกทิ้งลงไปที่พื้นดิน
by the decisions that we make and the circumstances that come our way.
แล้วก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
But no matter what has happened or what will happen,
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น
you will never lose your value.
เราคุณค่าในตัวเราก็ยังไม่ได้สูญหายไปไหน
You are special.
เราเป็นคนพิเศษนะครับ
You should remember that there's only one you in this world.
แล้วก็เราต้องรู้ว่าในจักรวาลนี้มีตัวเราที่เป็นอย่างเราเพียงคนเดียว
You're special in your own way.
เราเป็นคนพิเศษในหนทางของเรา
Okay, now let's go to my sermon.
แล้วก็เอาละครับก็จะเข้าสู่หัวข้อเทศนาของข้าพเจ้า
Well, the topic of my sermon is
หัวข้อที่จะเทศนาในวันนี้ก็คือว่า
Value has value
คุณค่าก็ต้องมีคุณค่า
only if its value is valued.
และเพียงแต่เป็นคุณค่าก็ต้องมีคุณค่านะครับ ครับก็ค่าคุณค่าเราจะเห็นคุณค่าต่อเมื่อมันมีคุณค่าต่อเมื่อเราเห็นคุณค่านะครับ
เราค่าจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราเห็นค่าของคุณค่า
ครับ
Okay. <laughs> Okay, now, thank you for the special item.
สำหรับขอบคุณสำหรับเสียงเพลงพิเศษนะครับ
Good morning, brothers and sisters.
สวัสดีทุกๆคนนะครับ
You seem like you're hungry. Good morning. Okay, that's better.
ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ
It's been a long time since my last sermon.
ก็นานมาแล้วนะครับที่เทศนาครั้งสุดท้ายที่ผ่านไป
You remember Live Like You're Dying?
แล้วก็หัวข้อเทศนาคราวที่แล้วจำได้บ้างไหมครับ
The Live Like You're Dying.
อะไรนะครับชีวิตที่คิดว่าเรากำลังจะถึงในวันสุดท้ายของเรา
Well, if some of you could still remember, that last sermon about that baptized cat.
แล้วก็คนที่จำได้ยังจำเรื่องรับศีลบัพติศมานะครับของ
And the sermon before that, the boy who wanted to become a fireman.
แล้วก็คำเทศนาก่อนหน้านี้ก็คือเด็กชายที่จะเป็นนักผจญเพลิง
You would already notice that I really like to tell a lot of stories.
แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องที่กำลังจะเล่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังใน
Well,
ส่วนตัว
that wouldn't change.
อันนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลง
I have more stories for you today.
ข้าพเจ้าเองมีเรื่องที่จะมากกว่านั้นที่จะมาเล่าในวันนี้
Well, 12 years ago, I arrived here in Thailand.
เมื่อ 12 ปีที่แล้วข้าพเจ้าได้มาที่นี่ในประเทศไทยนะครับ
I was about 6, 7 years old.
เวลานั้นมีอายุสัก 6 หรือ 7 ขวบนะครับ
I was so young when I arrived here with my
ก็
dad and my brother.
เวลานั้นก็เป็นเด็กมากเมื่อมาถึงที่ประเทศไทยกับคุณพ่อคุณแม่กับน้องนะครับคุณ พ่อกับน้อง
But some people might ask, how about your mom?
แต่
Where is she?
มีคนตอนนั้นมากับพ่อกับน้องก็มีคนถามว่าแล้วคุณแม่อยู่ที่ไหน
Didn't she come with you?
เขามากับเธอพวกเธอไหม
But, actually my mom came first and we followed.
จริงๆแล้วคุณแม่ก็เดินทางมาก่อนพวกเราก็เดินตามมาทีหลัง
I didn't experience kindergarten those days.
ในเวลานั้นไม่ได้มีประสบการณ์ที่จะไปเข้าโรงเรียนอนุบาล
I jumped to grade 1 right away.
แล้วก็เริ่มต้นก็เรียนชั้นป .1 เลย
During my primary years, I really had a big struggle.
ในปีแรกๆตอนเรียนชั้นประถมรู้สึกมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยุ่งยากลำบาก
I really had a hard time studying Thai.
แล้วก็มีเวลาที่ลำบาก
To tell you the truth, it became harder and harder each year.
แล้วก็แต่ละปีแต่ละปีก็รู้สึกมี ปัญหา ลำบากมากขึ้นมากขึ้น
Well, when I got to junior high school,
แต่เมื่อไปถึงชั้นมัธยมแล้ว
things changed and I had problems with my friends.
สิ่ง บางสิ่งเปลี่ยนแปลงเมื่อมีปัญหากับเพื่อน
I didn't want to study in Kidavit school anymore.
ไม่อยากจะเรียนหนังสือที่โรงเรียนอีก
And I wanted to go to another school.
อยากจะไปอยู่โรงเรียนอื่น
But my mom told me,
แต่คุณแม่บอกว่า
hang in there, you're almost there.
แล้วก็อยู่ที่นั่นแหละเขาอยู่ที่นั่นแล้ว
My junior years were the worst part of my life.
ในชั้นมัธยมรู้สึกเป็นปีที่ แย่เลวร้ายที่สุดในชีวิต
It was the worst in my high school life.
แล้วก็แม้กระทั่งเลวร้ายกว่านั้นอีกในชั้นมัธยมปลาย
I keep on asking myself,
แล้วก็ยังคงถามตัวเองอยู่เสมอว่า
I don't have a rich family.
ถ้าเราไม่มีครอบครัวที่ร่ำรวย
But why am I studying in a school where rich kids are?
แต่ก็อยู่ที่โรงเรียนก็มีคนร่ำรวยนะ
Well, I will show you something.
อยากจะแสดงอะไรบางสิ่งบางอย่างให้พวกเราทั้งหลายดู
Well, this is the difference between the poor and the rich.
นี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนร่ำรวยแล้วก็คนยากจนนะครับ
Okay, never mind the sound. One day, a very wealthy man made arrangements for his son to spend time at a farm.
วันหนึ่งคนร่ำรวยคนหนึ่งครับได้จัดให้ลูกๆไป อยู่ใน ทำงานในท้องทุ่งในไร่นา
Well, his express purpose was to show the boy how poor people must live.
วัตถุประสงค์ของคนร่ำรวยนี้ก็คือต้องการแสดงให้ลูกรู้ว่าความยากจนคืออะไร
On his return, the father asked his son, how was the trip?
แล้วหลังจากกลับมาคุณพ่อก็ถามว่าแล้วก็เหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้าง
It was great.
มา ลูกตอบว่าก็ดีนะครับ
Did you see how poor people live?
แล้วก็ถามว่าเคยเห็นคนยากจนอยู่เป็นยังไงบ้าง
Yeah, the son said.
ลูกก็ตอบว่าใช่เห็น
So tell me, what did you learn?
แล้วก็ไหนบอกซิว่าได้เรียนรู้อะไรบ้าง
Well, the son answered, I saw that we have one dog and they had four.
แต่ลูกก็บอกว่าก็เห็น พวกเขามีสุนัขตั้ง4ตัวแต่พวกเรามีสุนัขเพียงตัวเดียว
We have a pool that reaches to the middle of our garden, and they have a creek that has no end.
แล้วพวกเรามีสระน้ำเล็กๆอยู่ตรงกลางบ้านแต่เขามีสระน้ำใหญ่ๆ
We have important lanterns in our garden, and they have stars at night.
พวกเราอยู่ที่บ้านมีตะเกียงอยู่ในบ้าน หลอดไฟตะเกียงแต่ว่าพวกเขามีดวงดาวอยู่บนท้องฟ้า
Our patio reaches the front yard, and they have the whole horizon.
แล้วก็ไอ เนื้อที่ของพวกเรามีเล็กๆแต่ว่าเนื้อที่ของเขาไปจนถึงสุดขอบฟ้า
Well, we have small piece of land to live on, and they have fields that go beyond our sight.
พวกเรามีที่เล็กๆสำหรับปลูกต้นไม้แต่ว่าเขามีที่ใหญ่ๆที่จะปลูกเพาะปลูก
We have servants who serve us,
เราก็มีคนงานคนใช้ที่มาบริการพวกเรา
but they serve others.
แต่ว่าเขาบริการคนอื่น
We buy our food, but they grow theirs.
แต่เราซื้ออาหารแต่พวกเขาปลูกเอง
We have walls around our property to protect us. They have friends to protect them.
เรามีทรัพย์สมบัติที่เราจะต้องปกป้องรักษาแต่ว่าพวกเขามีเพื่อนที่ช่วยกันปกป้องรักษา
The boy's father was speechless, and his son added, "Thanks, Dad, for showing me how poor we are."
แล้วก็ลูกก็บอกคุณพ่อว่าขอบคุณคุณพ่อที่ช่วยให้ข้าพเจ้าได้สามารถไปเรียนรู้ว่าคนยากจนเป็นอย่างไร
Well, isn't perspective a wonderful thing?
สิ่งที่เขามองเห็นในแนวความคิดเป็นสิ่งที่ประเสริฐใช่ไหมครับ
Makes you wonder what would happen if we all give thanks for everything we have instead of worrying about what we don't have.
ให้เราคิดไว้เสมอว่าเราสามารถที่จะขอบพระคุณได้ทุกอย่างแทนที่จะไปเป็นทุกข์กังวลในสิ่งที่เราไม่กระทำไม่ได้กระทำ
Well, appreciate every single thing you have, especially your friends.
ให้เรามีความชื่นชมยินดีในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่เราได้ทำ
Life is too short and friends are too few.
ชีวิตของเราอาจจะสั้นแต่ แล้วก็มีเพื่อนที่น้อย น้อยมาก
Okay, back to my sermon.
เอาละครับเรากลับมาใน เรื่องที่จะ
After those years, I became stronger.
หลังจากเวลาผ่านไปก็รู้สึกเข้มแข็งมากขึ้น
My mom was there to back me up.
คุณแม่ก็เป็นคนที่คอยส่งเสริมตัวข้าพเจ้าเอง
My father was there to cheer me.
แล้วก็คุณพ่อก็เป็นผู้ที่ส่งเสริมตัวข้าพเจ้า
And my brother was there right by my side.
แล้วก็มีน้องที่อยู่ข้างๆตัวข้าพเจ้า
One thing I couldn't forget
สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะลืมได้ก็คือว่า
was I had a lot of time talking to God,
มีเวลามากขึ้นในการที่จะพูดกับองค์พระผู้เป็นเจ้า
asking Him for help,
ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วย
asking Him for strength,
ขอพระองค์ที่จะเพิ่มพลังให้
asking Him to help my friends,
ขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยเพื่อนๆของข้าพระองค์
to take care of my family,
ที่จะปกปักพิทักษ์รักษาครอบครัวของข้าพเจ้า
and asking for guidance.
และร้องขอพระเจ้าสำหรับการทรงนำ
Junior years was a piece of cake compared to my senior years.
กับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเมื่อเทียบกับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมันง่ายกว่า
I had a tough time studying.
แล้วก็มีเวลาที่ยุ่งยากลำบากเหมือนกัน
As I got used to Thai language, everything became easier.
เมื่อข้าพเจ้าได้เรียนรู้จะใช้ภาษาไทยดีก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้น
But that wasn't all.
แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด
I had to study chemistry, physics, biology in Thai.
และต้องเรียนเคมีฟิสิกส์คณิตศาสตร์ชีวะนะครับเป็นภาษาไทย
That was hard.
เป็นเรื่องที่ยากนะครับ
While I was preparing for college,
เพราะว่าเรากำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปยังระดับอุดมศึกษา
I wanted to become a doctor.
ตัวเองก็คิดว่าอยากจะเป็นแพทย์
That was my dream since I was young.
นี่เป็นความฝันตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆอยู่นะ ครับ
But then everything stopped when I found out that I couldn't become a doctor here in Thailand.
และก็ทุกอย่างก็มันก็รู้สึกจบลงเมื่อพบว่าไม่สามารถที่จะเรียนแพทยศาสตร์ในประเทศไทยได้
I was shocked.
เรารู้สึกตกใจเป็นอย่างยิ่ง
Did I have options?
ข้าพเจ้าก็ยังมีทางเลือกอย่างอื่น
I did, but those were just plan B's and C's.
แต่ว่าสิ่งที่ได้คิดนั้นอาจจะเป็นแผนการอันดับ2อันดับ3ถัดไป
I wasn't prepared for it.
แล้วก็ไม่ได้เตรียมไว้สำหรับสิ่งนั้น
My dream of becoming a doctor just flew away like a leaf blown away by the wind.
แล้วก็ความฝันที่อยากจะเป็นแพทย์นี่ก็ถูกทิ้งไปเหมือนกับใบไม้หล่นจากต้นไม้
I almost lost hope.
แล้วเหมือนกับจะสูญเสียความหวัง
But giving up wasn't my option.
และแม้แต่ทางเลือกอันถัดไป
I asked my friends for help.
เราได้ถามขอเพื่อนๆให้ช่วย
They tried, but they couldn't.
แล้วก็เพื่อนก็ได้พยายามแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำได้
My mom asked the school.
คุณแม่ก็แสวงหาโรงเรียน
But they also couldn't help.
แล้วก็โรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้
My only choice was to try again another year.
และอีกวิธีหนึ่งที่จะทำก็คือว่าจะลองอีกครั้งหนึ่งในปีถัดไป
I was going to repeat grade 12 again.
แล้วก็จะไปซ้ำชั้นเกรด12อีกครั้งหนึ่ง
But I wasn't really lucky. My records were already sent to Bangkok.
แล้วก็มันก็ไม่ได้โชคดีอย่างที่ว่าเพราะว่าไอ้บันทึกคะแนนต่างๆอะไรถูกส่งไปยังกรุงเทพ
So then in the end, I decided that I should go back to the Philippines.
แล้วก็ในที่สุดก็เลยคิดว่าคงจะต้องกลับไปยังประเทศฟิลิปปินส์
I heard a lot of people saying that I should go back.
มีคนหลายคนบอกว่าควรที่จะกลับไป
It would be a lot better to study there.
มีเป็นการดีที่จะไปศึกษาเรียนต่อที่นั่น
After talking to my mom,
หลังจากพูดคุยกับคุณแม่
she explained how life is going to be in the Philippines.
แล้วก็อธิบายว่าชีวิตเป็นอย่างไรในประเทศฟิลิปปินส์
I didn't want it.
ที่ข้าพเจ้าก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น
I am not prepared to leave my family.
ไม่ได้เตรียมตัวพร้อมที่จะจากครอบครัวไป
I'm scared of staying alone without my family right by my side.
แล้วก็รู้สึกกลัวที่จะอยู่โดดเดี่ยวที่ไม่มีพ่อแม่ครอบครัวอยู่ด้วย
Then I told my mom,
แล้วก็ได้บอกกับคุณแม่ว่า
<sighs> okay, I'll go.
ถอนหายใจบอกว่าเอาละ
That was a decision that I didn't want.
นี่เป็นการตัดสินใจที่ข้าพเจ้าเองไม่ต้องการที่จะต้องการ
I didn't have a choice.
เราเหมือนกับไม่มีข้อทางเลือก
Now I'm working.
ปัจจุบันข้าพเจ้าเองก็ทำงาน
Just graduated last year.
เพราะว่าเราเพิ่งจบเมื่อปีที่แล้ว
I was working as a part-time teacher.
เราก็มาเป็นครูสอนนอกเวลา
In Kidivit School.
ในโรงเรียนกิติวิทย์
In my own school,
ในโรงเรียนที่ข้าพเจ้าได้เรียนจบมา
where I graduated.
ที่จะเรียนจบมา
They didn't want to let me go.
พวกเขาก็ไม่อยากให้ข้าพเจ้าไป
Well, I was teaching music,
แล้วก็สอนดนตรีแล้วก็รับผิดชอบเกี่ยวกับวงดนตรีของโรงเรียน
taking care of the school band, and working full-time in 7-Eleven.
แล้วก็อะไรนะแล้วก็ทำงานเวลาอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
Well, you might ask me, how could I work in 7-Eleven?
เราก็อาจจะถามว่าทำงานอยู่ที่ 7-Eleven ได้อย่างไร
I'm not a Thai.
ไม่มีเวลา
Well, let's say that my friend's mom owns the shop.
ก็เพื่อนของคุณแม่ก็เป็นเจ้าของร้าน
That's why I could work there.
และข้าพเจ้าเองก็สามารถที่จะทำงานอยู่ที่นั่น
Well, being a teacher wasn't as easy as I thought.
การเป็นครูนี่ก็คงไม่ได้ง่ายอย่างที่ตัวเองเคยคิดไว้
Students became close to me,
มีเด็กนักเรียนมาอยู่ใกล้ๆ
especially the kindergartens.
โดยเฉพาะเด็กชั้นอนุบาล
Joshi Boy and Siron were my students also.
โจซี่บอยก็เป็นไซมอนก็เป็นนักเรียนที่อยู่ในชั้นเรียนที่ข้าพเจ้าสอน
I had a great time teaching.
แล้วก็รู้สึกมีเวลาที่ยิ่งใหญ่ในการที่จะสอน
But I also have a future to take care of.
แล้วก็มีอย่างอื่นที่จะต้องให้การดูแลด้วย
So I decided to leave my duty as a teacher, but I'm still working in 7-Eleven.
แล้วก็ แล้วก็ในที่สุดออกจากโรงเรียน ทำงาน ที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอย่างเดียว
Well, this was a 30-second speech by Brian Dyson, former CEO of Coca-Cola.
อันนี้ก็เป็นคำพูดของ เจ้าของโคคาโคล่าบอกว่า
Well, if you imagine life as a game
ถ้าเราจินตนาการว่าชีวิตของเราเป็นเกมนะ ครับ
in which you're juggling 5 balls in the air,
ถ้าเรา ยังไงครับ
ชีวิตเราเป็นเกม
เกม 5 ลูกโยนลูกบอลกลางอากาศ5ลูก
They are work,
มีงาน
family,
ครอบครัว
health,
สุขภาพ
friends,
เพื่อน
and spiritual needs.
แล้วก็ความต้องการทางฝ่ายจิตใจ
And you're keeping all these balls in the air.
ถ้าเรารักษาลูกบอลทั้ง5ลูกนี้ตลอดเวลา
You will soon understand that work is a rubber ball.
แล้วก็เรา จะ เรียนรู้ว่างานเนี่ย